สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตัดผมกันนะคะ โดยช่าง มาดามเชอรี่ค่ะ
อุ้ย
มาดามหาย
มาดามเอาน้ำ
มาดามไม่เตรียมพร้อมนะคะ
โอ้ยเราทำไงล่ะหนู
ก็เคยคิดไงนะว่าอยากเรียนช่างตัดผม แต่กลัวตัดไม่โดนไม่ถูกใจลูกค้าลูกค้าโวย
พี่ก็ไม่เป็น นี่เธอมั่นใจเหรอเนี่ย
เออ ดีคงดีกว่าไอ้ร้านที่ไปตัดละมั้ง เดาเอา ดีกว่าตัวเองตัดเอง เออพี่พี่เห็นคลิปที่หนูตัดผมเองนะ อืม เห็นดูใน YouTube ใช่ไหม เขาบอกให้มัดมันแล้วเอาไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วเราก็ตัดเชือก
ผลสุดท้าย
สุดท้ายก็ไปร้านตัดผมไง เสียตังค์เหมือนเดิม มันไม่เท่ากันไง นี่เป็นหัวหนูทดลองหัวที่เท่าไหร่คะมาดาม
หัวที่หนึ่งค่ะ
หัวที่หนึ่งนะคะ นี่คือหนูทดลองหัวที่หนึ่ง ทรงผมนี้เรียกว่าทรงอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะตามใจช่าง
ทรงตามใจช่างนะจ๊ะ
ตามใจช่างค่ะ
ผลจะออกมายังไงก็ช่างมันค่ะ เพราะว่าช่างตัดไปแล้ว ถ้าเกิดมันไม่เท่ากันก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ มันเป็นสไตล์มาดามนะคะ ถ้าข้างยาวสั้นข้างยาวข้างก็ไม่ต้อง you know เรามีหลักฐานเก็บไว้เรียบร้อยนะคะ ใครเป็นคนตัดผมเรานะจ๊ะ
เก็บหลักฐาน
เก็บหลักฐานทุกเม็ด
กลัวไหมคะ
กลัวอะไรหัวใจเต้นตึบตึบไม่ได้กลัวเลยแต่หัวใจตึบตึบจะรอดไหมนะตึบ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  มันจะเท่ากันไหมนะตึบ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 
กลัวไหมคะ
ไม่ได้กลัวค่ะ แต่หัวใจเต้นรัวๆจ้า
หัวใจเต้นรัว
มันเอง วันก่อนจะเล่าให้ฟัง ฝนตกใช่ไหมมืดพูดแล้วขนลุกขนลุกไว้รอ
อืม
เอ่ม อยู่ครัวอยู่อยู่ครัวกินข้าวปกติอยู่ห้องครัวใช่ไหมล่ะแล้ววันนั้นก็ฝนตกมืดแล้วแหละ ก็คุยกันกับน้องในในกลุ่มกลุ่มที่เล่นเกมนะ
ค่ะ
ก็ อยู่ได้ยินเสียงอะไรแบบเหมือนเหมือนคนขุดดินน่ะ อยู่ตรงอยู่ตรงระหว่างไอ้เพื่อนบ้านกับหนูแต่มันเสียงดังออกไปทางทางเพื่อนบ้านนะ
อืม
หนูก็สงสัยใครไอ้โอป้าหรือเปล่าโอป้ามาขุดแต่ถ้าแกออกมาแกจะมาขุดทำไมตอนฝนตกแล้ว ไฟแกก็ไม่เปิดแล้วแบบเสียงอยู่นานนะหนูก็แบบเฮ้ยเสียงอะไรวะก็ยังมีเสียงอยู่นะเสียง ขุดนะขุดแบบ จะว่าใช้เสียมเขาก็ไม่ไม่เชิงว่าเสียมหรืออะไรใช่ไหมมันแบบ ขุดหมาแมวขุดหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ขุด แล้วก็แบบเฮ้ยใครว่าอีแพนด้าไม่รู้อยู่หรือเปล่าตอนนั้นน่ะ ก็เลย ออกไปคุยกับน้องเปิดกล้องเลยเปิดกล้องให้น้องเห็นอะไรแล้วเปิดไฟเอาไฟเปิดทุกสิ่งทุกอย่างไป จริงๆก็ไม่กล้าหรอกนะแต่ก็เหมือนแบบ แกล้งใจสู้ไว้ ก็กลัวถ้าเจอมาก็คงแบบไม่รู้จะวิ่งหนีไปไหนสติจะแตกหรือเปล่าแบบก็พูดกับน้องว่า คุยอยู่กับใครไม่น่าจะอยู่น่าจะอยู่กับไอไอทีน้องมันชื่อทีนะบอกทีเลยบอก ทีมึงอยู่กับเจ้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะอะไรอย่างงี้
อืม
หนูก็เปิดกล้องเลยนะเปิดกล้องให้มันเห็นว่าส่องกล้องกับเจ้เลยหนูแล้วทีนี้น่ะ แล้วหนูไม่ออกไปทางประตูครัวด้วยนะ กลัว หนูออกไปพูดแล้วขนลุก แล้วหนูก็ออกไปทางประตูไอ้ตรงวนซิมานะ
อืม
ออกไปแล้วแบบ เราก็ไม่กล้าส่องไอ้ส่องไฟหนูเอาไฟแบบหลายไฟหลายดวงมากไม่ไม่กล้าเอาไฟส่องไปทางตรงต้นตอเสียงโดยตรงนะ
อืม
เราก็ค่อยๆไล่ <laughs> น้ำตาไหล
อืม
โอ้โห แบบ ไล่นะหนูก็หนูก็คิดอยู่ก่อนตอนตอนที่ไล่มันมืดเลยนะมืดมาก
ผี
ถ้าเกิดมีอะไรหรือถ้ามีอะไรกระโดดมาแล้วจะทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ผีหลอก
ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแบบนี้เลยสักทีแบบ เราเราเราพูดว่าเอ้ยเสียงอะไรวะมันก็ยังมีเสียงอยู่อะไรเงี้ย
อืม
เสียงขุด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  ไอ้บอกโอ้ป้าแกจะมาขุดทำไมวะวันฝนตก มืดมืด
อืม
ก็ไปนะก็เดินไปใกล้ใกล้ตรงตรงนั้นก็ไม่เห็นอะไรโชคดีที่ไม่เห็นอะไร แต่ถ้าเกิดเห็นอะไรขึ้นมาก็ ก็อยู่คนเดียว ก็แค่อยู่คนเดียวนะแล้วก็มืดมืดอยู่แบบ มองไปก็มีแต่ต้นไม้จริงๆก็ไม่ควรออกไปหรอกแต่ก็ มันก็อยากรู้ไงพอดีน้องอยู่อยู่ด้วยก็เลยลองออกไปดู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะคะ
ถ้าไม่ผ่านก็อยู่หัวนี่แหละ มันไม่ไปไหนหรอก
ค่ะ
แต่เขาก็จะเห็นฝีมือมาดามมานะว่าเออยังไง
อืม
ตัดมาแล้วเป็นยังไงคนอื่นควรที่จะมาเสี่ยงอีกไหมหัวที่สองที่สามอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มาอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เอ๊ะควรไปดีไหมนะ
มัน มันนามันโหนก เลิกสิคะ อุ้ย สวย
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นไหมคะแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหลังจากที่เราสระแล้วไดมาเรียบร้อยนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเค ท่าแด เสร็จแล้วฝีมือมาดามเชอรี่ของเราจ้า หนูทดลองตัวที่หนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมาดามที่ทำให้ผมเรามี มีอะไรล่ะ มีสไลด์ สวยแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ